เฉลยแล้ว รายการดังช่อง สาม เปิดตัวพิธีกรคนใหม่แทนไอซ์ งานนี้คอมเมนต์แตก เป็นอีกหนึ่งพิธีกรที่หลายๆคนรอคอยเลยก็ว่าได้สำหรับดีเจต้นหอม ศกุนตลา เทียนไพโรจน์ ที่ล่าสุดนี้เธอได้เข้ามาเป็นพิธีกรรายการหาคู่ชื่อดังอย่าง Take Me Out Thailand ประกบคู่กับน้าเน็ก เกตุเทพสวัสดิ์ ปานกวงศ์ ณ อยุธยา โดยเมื่อวานที่ผ่านมาผู้บริหารได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงเปิดตัวดีเจต้นหอมอย่างเป็นทางการในเพจ Take Me Out Thailand ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า Take Me Out ปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม และพิธีกรหญิงคนใหม่ ต้นหอม ศกุนตลา จะมาทำให้หัวใจคนโสดคึกคักจี๊จ๊ะ วันนี้มีอัดรายการจ้า สามสิบ สาวโสดก็มา เร็วๆนี้ได้ดู หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับรายการเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เหมาะสมมากๆ สมควรตั้งแต่แรกเลย รอชมค่ะ ต้นหอมเก่งสนุกแน่ กรี๊ดแม่มาแล้ว ดีงามเหมาะสมที่สุด เชียร์ต้นหอมตั้งแต่แรกแล้ว ต้องสนุกแน่เลย